สนับสนุนโดย
เบแฮร์ แชมพู
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
กลับเข้ามาใน168ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญของผมส่วนตัวผมชื่นชมและชื่นชอบมากๆครับ โดยเฉพาะเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังตั้งแต่วันแรกที่ คุณวสินทร์ได้เห็นผ้าแล้วตกหลุมรักคุณวสินทร์แปลให้กลายเป็น ความชอบเป็นธุรกิจของตัวเอง แล้ววันนี้คุณวสินทร์อุ่นจะนำอยู่กับเราจะมาสร้างแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมได้เห็นว่าวันแรกที่คุณวสินทร์เห็นผ้าไทยเขารู้สึกยังไง
พอเรามาเรียนที่คณะวิจิตรศิลป์มช.ครับคือเราเรียนศิลปะเนาะอาจารย์ก็มักจะพาออกไปเก็บข้อมูล หรือว่าพาไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านในต่างจังหวัดครับความประทับใจวันครั้งแรกก็คือเราตื่นมาในวิหารเพราะว่าเรานอนอยู่กลางวัด เราเห็นชาวบ้านเขามากันเต็มวัดแล้วอะแล้วเขามายืนเรียง แล้วสิ่งที่มัน สร้างความประทับใจแรกของเราเลยก็คือเสื้อผ้าที่เขาใส่เฮ้ยผ้ามันอยู่กับคน แล้วมันก็เป็นงานศิลปะที่มันถูกเอามาสวมใส่ได้ แล้วมันถูกใช้งานยังไงมันสวยยังไงมันสวยเพราะมีคนใส่มันสวยเพราะว่ามันมีอิริยาบถมันมีประเพณีมันมีพิธีกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ในผืนผ้านั้นหมดเลยเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้เราประทับใจมาก คือผ้าผืนเดียวทำไม มันทำให้เราเห็นทะลุปุโป่ง ไปมากกว่าแค่ความเป็นเครื่องแต่งกาย
ผมว่ารู้สึกอย่างนี้อยากทำอะไร
เรารู้สึกว่าผ้าเนี่ยมันสวยมากแต่ว่าพอหลังจากที่เราอยู่ในวัดเนี่ยอาจารย์ก็พาเก็บข้อมูลเดินลัดเลาะไปตามหมู่บ้านแล้วก็เห็นกี่ทอผ้าที่มัน บางบ้านบางหลังก็เริ่มเลิกทอแล้วบ้านบางหลังก็แบบ เริ่มไม่มีการสนใจอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยผ้ามันสวยขนาดเนี้ยแต่ถ้าว่าทำไม มันไม่ได้รับถูกนำเสนอหรือถูกถ่ายทอดให้เขาเรียกว่าอะไรยกระดับแล้วทำให้คนรู้สึกเห็นค่าของผ้าพวกนี้อย่างเงี้ยครับ
ในประสบการณ์ในตอนเรียนนี่ทำกิจกรรมอะไรที่เป็นเหมือนพื้นฐานที่ปูขึ้นมาสู่ร้านวสินทร์
เยอะเหมือนกันนะครับตอนเรียนเนี่ยตอนขณะที่ผมเรียนก็ได้โอกาสเยอะจากการทำกิจกรรมในมหาลัยหรือการทำกิจกรรมในคณะพอวันนั้นเนี่ยเราเริ่มรู้สึกหลงรักเราก็เริ่ม เก็บหอมรอมริบเงินที่เราเป็นนักศึกษาเนี่ยอาจจะมีไม่มากเราก็เริ่มซื้อผ้าสะสมนิดหน่อยเป็นผ้าง่ายๆแบบที่ไม่ได้ราคาแพงแล้วเราก็เริ่ม เอาเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับมาแต่งตัวใส่ชุด เดินขบวนบ้างรำบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับง่ายๆก็เ
โอ้ ครับ
ป็นอะไรที่ตอนนั้นน่ะก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะต่อยอดมาได้ยาวนานจนถึงปัจจุบันนี้
เล่าความประทับใจตรงนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าคุณเดินทางไปผมว่าคุณเดินทางไปเกือบทุกจังหวัดเหมือนกันนะไปดูชุมชนอะไรต่างๆความประทับใจที่เห็นมีอะไรบ้าง
คือ ระหว่างเรียนก็จะต้องได้ไป ทัศนศึกษาวัดวาอาคารโบราณอย่างเงี้ยในชุมชนเหล่านั้นซึ่งมีวัดโบราณเป็นศูนย์กลางของหมู่บ้านเนี่ยก็มักจะรายรอบไปด้วย ชาวบ้านที่เขาทำงานผ้าหรืองานหัตถกรรมตรงนั้นเราก็เลยได้ซึมซับเข้าไปด้วยแล้วเราก็ได้ไปลงพื้นที่ชุมชน งานหัตถกรรมพวกนี้ก็คือ ขาดคนรุ่นใหม่ในการสืบทอดนะครับ มันจะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถสร้างงานสร้างอาชีพอะไรได้ในสิ่งที่ไม่เราไม่ได้ทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากอะนะครับก็คือแค่เราไปส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นสิ่งที่เขามีอยู่เดิมอยู่แล้วมันเป็นต้นทุนที่เขามีอยู่แล้วในชุมชน หรือยกระดับสร้างคุณค่าหรือสร้าง awareness ให้คนในเมืองใหญ่อะครับ เห็นว่าผ้าไทยงานทอมืองานแฮนดิคราฟต์พวกเนี้ยมันสำคัญยังไงมันสวยยังไงมันจะถูกเอาไปใช้อย่างไรในชีวิตประจำวันหรือในชีวิตของคนในเมืองใหญ่อย่างไรอย่างเงี้ยครับ
คุณวสินทร์บอกว่ามีความประทับใจอย่างหนึ่งคือตอนที่ไป ในชุมชนทุกบ้านมีกี่อ่ะมีกี่ทอไม่น่าเชื่อเป็นไปได้ยังไง
ใช่ใช่ใช่
ทุกบ้านเป็นคนที่ทำเสื้อผ้าของตัวเองอ่ะ
ใช่ครับ คือสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงล้านนาหรือนะแต่ผู้หญิงทางภาคอีสานอย่างเงี้ยครับเขาจะต้องทอผ้าเองได้เพราะว่าเขาถือว่าบ้านไหนเนี่ยถ้าขาดคุณสมบัติข้อนี้ไปเนี่ยก็จะไม่ได้ เขาบอกว่าจะขายไม่ออกก็คือจะไม่มี
<laughs>
จะไม่ได้ออกเรือนอะไรอย่างเงี้ยครับก็สมัยก่อนเนี่ยก็จะต้องทำให้ได้ตัดเสื้อเย็บเสื้อเป็นหรือแม้แต่ทอผ้าเองได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ แต่เมื่อดูจากงานเนี่ยผมก็คิดว่าโอ้โหมันก็ยากเหมือนกันนะอย่างคุณวสินทร์เองทอได้ไหมทอด้วยตัวเองได้ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยผมทอไม่ได้นะครับแต่ว่าเรารู้ทักษะกระบวนการตั้งแต่
รู้ว่าทำยังไง
แรก
นะ
ใช่ครับ
อย่างผ้าที่เราเห็นอยู่เนี่ยคุณวสินทร์มีส่วนร่วมในการออกแบบด้วย
ใช่ตั้งแต่เลือกวัสดุเลือกสีเลือกลายเลือกเส้นไหมอย่างเงี้ยครับทุกอย่างเราจะ control ไปให้ตั้งแต่ที่เชียงใหม่เราก็จะ
อืม
อย่างไหมเนี่ยเราจะซื้อให้เราจะเลือกสีหรือเราจะย้อมไปให้ตั้งแต่แรก
ซึ่งอันนี้ไอ้ขั้นตอนนี้ก็ไม่ง่ายนะอย่างไหมเนี่ยคุณวสินทร์ก็ต้องเลือกถูกไหมเพราะแต่ละเจ้าแน่นอนคุณภาพต้องไม่เหมือนกันอย่างของคุณวสินทร์เราเลือกไหมที่ไหน
ใช่ ใช่ ของเราเนี่ยจะมีไหมอยู่สองแบบคือเป็นไหมที่ชาวบ้านเลี้ยงเอง สาวเองเราเรียกว่าไหมบ้านนะครับส่วนใหญ่ไหมบ้านเนี่ยเราจะสั่งมาจากแหล่งใหญ่ทางอีสานคืออีสานเนี่ยเป็นแหล่งเลี้ยงไหมที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
เนี่ยเรียกว่าไหมบ้านกับอีกไหมอีกประเภทคือไหมโรงงานหรือบางทีศัพท์ช่างหรือศัพท์ คนวงการผ้าจะเรียกว่าไหมจูนคือเป็นไหมที่มาจากโรงงานจูนไหมไทยหรือไร่กำนันจูนที่จังหวัดเพชรบูรณ์นี่ก็เป็นถ้าเป็นไหมจากโรงงานจูนเนี่ยก็เราก็จะ
อืม ของประเทศไทยของประเทศไทย
สั่งมาเลย
ครับ
ใช่ครับ
อืมครับ
ใช่
เมื่อเราได้ วัตถุดิบที่ดีแล้วมันจะไปขั้นตอนต่อไปคือ
คือออกแบบลายครับผมจะเป็นคนเลือกลายให้นะครับแล้วก็พอดว่าตรงไหนจะใส่สีอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับให้แล้วก็ จะให้ช่างอีกคนซึ่งเขาเป็นกราฟิกเนี่ย ทำต้นแบบอันเนี้ยขึ้นไว้ให้ชุดหนึ่งชุดเล็กๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะส่งไปให้หมู่บ้านที่ชาวบ้านนะครับพร้อมกับเส้นไหมแล้วก็วัสดุทุกอย่าง
อืม
อ่า
อย่างลายที่บอกว่า ภูมิใจมากที่สุดคือผ้าซิ่นตีนจกลายหงหลวง
จริงๆอย่าง ลายผ้าของที่ร้านนะครับส่วนใหญ่ดั้งเดิมมันจะเอามาจากลายดั้งเดิมที่มีอยู่แล้วอย่างที่บอกว่าลายของหงหลวงเนี่ยจริงๆมันเป็นลายที่เรา
อืม
ที่มีอยู่แล้วในลายผ้าตีนจกของล้านนาเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยคนไม่ค่อยจะรู้จักกันนักมันเป็นลายดั้งเดิมเก่าแก่โบราณจริงๆคือผ้าที่ร้านเนี่ยจะมีสองแนวทางก็คือแนวทางที่
อืม
ทำฟื้นฟูหรือว่าเราเรียกว่ารีเมคภาพโบราณขึ้นมาอันนี้เราก็จะต้องทำตามขนบให้ถูกต้องทุกอย่างนะครับสัดส่วนองค์ประกอบสีสันลวดลายสเกลเนี่ยจะพลาดหรือจะเพี้ยนไม่ได้เพราะว่าเรากำลังทำ
อืม
ตามต้นแบบโบราณดังนั้นเราต้องเคารพของเก่าอันนี้แนวทางที่หนึ่งแล้วก็มีอีกแนวทางหนึ่งก็คือเราทำงานแบบสร้างสรรค์ร่วมสมัยก็คือเราเอา
อืม โอ้โห อืม
ต้นแบบเราต่อยอดมาจากผ้าเก่า ที่เราได้ลองทำรีเมคเนี่ยคือถ้าเรามีองค์ความรู้เกี่ยวกับงานขนบหรืองานแบบแนวประเพณีนิยมจนแน่นมากพอเนี่ยเราจะสามารถกล้าที่จะทำงานสร้างสรรค์ร่วมสมัยได้โดยเราก็ยังยึดถือหรือว่าเอาแก่นแกนหัวใจของความเป็นขนบนั้นเนี่ยแต่ว่าเอามาต่อยอดแตกลาย เติมสร้างลวดลายขึ้นใหม่หรือว่าใส่สีสันขึ้นใหม่แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ยัง เป็นแนวทางที่ยังเป็นผ้าตามแบบฉบับของล้านนาอยู่อย่างเงี้ยครับ
เอาความชอบของตัวเองแล้วก็เอามาลงมือที่จะศึกษาตอนนั้นก็เป็นนักศึกษาด้วยนะแล้วลงมือมาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ เดี๋ยวมาถามคุณวสินทร์ว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้ชีวิตมีความสุขแค่ไหนคุณผู้ชมก็เป็นแบบนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันสักครู่หลังโฆษณานี้ครับ